อะไรกันแน่ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชายแดนที่เคยสงบ กลับมาร้อนระอุเป็นไฟได้ในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง วันนี้เราจะมาแกะรอยกันแบบนาทีต่อนาทีเลยครับ กับเหตุปะทะชายแดนครั้งสำคัญ จากรายงานของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 คำประกาศที่หนักแน่นนี้นะครับ คือผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่บานปลายไปอย่างรวดเร็วมากๆ แต่เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากอะไรกันแน่ เราจะย้อนกลับไปสู่วินาทีแรก วินาทีที่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้นครับ ความขัดแย้งใหญ่ๆ ทุกครั้งมักจะมีจุดเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ เสมอ และนี่แหละครับคือประกายไฟแรกที่จุดชนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เรากำลังจะพูดถึงกัน คือเหตุการณ์มันไปเร็วมากเลยนะครับ ตอนบ่าย 2:25 ของวันที่ 7 ธันวาคม ปั้ง เสียงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาดังขึ้นก่อนเลยครับ แค่1 นาทีต่อมาฝ่ายไทยก็ยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะ แต่สถานการณ์มันกลับเดือดขึ้นไปอีก เมื่ออีกฝ่ายตัดสินใจใช้อาวุธที่หนักขึ้นอย่างปรสหรือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง ซึ่งเจ้านี่มีอำนาจทำลายล้างสูงกว่าปืนเล็กเยอะเลยครับ การปะทะระลอกแรกเนี่ยจบลงในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ก่อนที่จะเริ่มลำเลียงทหารที่บาดเจ็บออกจากพื้นที่ และนี่คือความสูญเสียแรกที่เกิดขึ้นครับ การปะทะกันในช่วงบ่ายวันนั้นทำให้กำลังพลของฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บไป2นาย ซึ่งมันเป็นเหมือนสัญญาณแรกเลยครับ ว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะจบลงง่าย ๆ ถึงแม้ว่าเสียงปืนจะเงียบไปแล้ว แต่บรรยากาศมันยังตึงเครียดอยู่เลยครับ พอถึงช่วง2 ทุ่มก็ยังมีเสียงปืนเล็กดังขึ้นมาอีกรอบ โชคดีที่รอบนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่มันก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วล่ะครับ ว่าค่ำคืนนี้ยังอีกยาว พอตกกลางคืน สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า ก็เปลี่ยนไปเป็นการเคลื่อนไหวในเงามืดแทน ซึ่งรายงานข่าวกรองที่ทยอยเข้ามาตลอดทั้งคืน ก็ได้เผยให้เห็นการเตรียมการครั้งใหญ่ที่น่ากังวลมากๆเลยครับ ภาพที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุด ข่าวกรองยืนยันเลยว่าตลอดทั้งคืน ฝ่ายกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง พวกนี้คือยิงทีเป็นชุด กวาดเป็นพื้นที่ได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งรถถัง T-55 ก็มา แล้วการเคลื่อนไหวแบบนี้บวกกับการที่เขาอพยพพลเรือนของตัวเองออกจากพื้นที่ชายแดน มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆครับว่านี่ไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันธรรมดาแล้ว แต่คือการเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ และมันไม่ใช่แค่เรื่องการขนอาวุธนะครับ แต่คือฝ่ายกัมพูชาเข้าสู่ภาวะเตรียมพร้อมรบขั้นสูงสุดเลย มีคำสั่งให้กำลังพลทุกคนกลับเข้าที่ตั้ง สั่งปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีคำสั่งห้ามใช้อินเทอร์เน็ต ห้ามถ่ายภาพโดยเด็ดขาด มาตรการแบบนี้ในทางทหารเขาเรียกว่า OPSEC หรือว่าการรักษาความปลอดภัยปฏิบัติการ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวสารรั่วไหลออกไปนั่นเองครับ แต่ที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกก็คือ การเตรียมการครั้งนี้เป้าหมายมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวชายแดนนะครับ ข่าวกรองของเราพบว่ามีการกำหนดเป้าหมายการยิง ลึกเข้ามาในดินแดนของไทย ซึ่งบางจุดนี่อยู่ใกล้กับสนามบินบุรีรัมย์แค่ 13 กิโลเมตรเองนะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้ามีการโจมตีเกิดขึ้นจริง ๆ ผลกระทบอาจจะขยายวงกว้างมาถึงพื้นที่ของพลเรือนได้เลย
ค่ำคืนแห่งการเตรียมการได้สิ้นสุดลง
และเมื่อแสงแรกของวันที่ 8 ธันวาคม ส่องลงมา สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในความมืด ก็ถูกปลดปล่อยออกมาครับ
รุ่งเช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยเสียงปืนใหญ่ครับ 6 โมงเช้าตรง ฝ่ายกัมพูชาระดมยิงเข้าใส่ที่มั่นของทหารไทยก่อนเลย ฝ่ายเราใช้เวลาราวๆ 1 ชั่วโมงในการประเมินสถานการณ์ ก่อนที่ปืนใหญ่ของเราจะเริ่มยิงตอบโต้ในเวลา 7 โมง 5 นาที และแค่ 2 นาทีหลังจากนั้น กองทัพอากาศก็เข้าร่วมปฏิบัติการทันที สถานการณ์ตอนนั้นคือบานปลายไปอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นการปะทะด้วยอาวุธหนักเต็มรูปแบบที่ปราสาทตาควาย
ปฏิบัติการทางอากาศครั้งนี้เนี่ยมีรหัสเรียกที่น่าสนใจมากๆว่า ไข่เช้าเสิร์ฟด่วน ฟังดูเหมือนสั่งอาหารเดลิเวอรี่เลยใช่ไหมครับ แต่มันเป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้สื่อสารกันภายใน หมายถึงการโจมตีเป้าหมายสำคัญอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดในช่วงเช้าตรู่นั่นเอง
แล้วไข่เช้าที่ว่าเนี่ยก็คือระเบิดจำนวน 8 ลูกครับ และเป้าหมายที่ถูกเสิร์ฟด่วนในครั้งนี้ก็คือคาสิโนแห่งหนึ่ง ซึ่งฝ่ายข่าวกรองของเราพบว่าที่นั่นถูกใช้เป็นทั้งฐานบัญชาการ แล้วก็เป็นฐานปล่อยโดรนสอดแนม เพื่อชี้เป้าการยิงมายังฝั่งไทย พอการสู้รบมันขยายวงกว้างขนาดนี้ ผลกระทบก็มาถึงพี่น้องประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ทางการต้องใช้ระบบแจ้งเตือนฉุกเฉิน หรือ Cell Broadcast ซึ่งเป็นการส่งข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องในพื้นที่เสี่ยงภัยพร้อม ๆ กัน เพื่อสั่งอพยพประชาชนใน 4 อำเภอชายแดน ให้ไปยังที่ปลอดภัยโดยด่วนที่สุด การต่อสู้ที่ดุเดือดในเช้าวันนั้นนำมาซึ่งความสูญเสียที่น่าเศร้าครับ เรามีทหารเสียชีวิต1นาย และบาดเจ็บเพิ่มอีก2นาย รวมยอดความสูญเสียทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้ เป็นเสียชีวิต1นายและบาดเจ็บ4นาย นี่คือราคาที่ต้องจ่ายจากเหตุการณ์ที่เริ่มต้นด้วยเสียงปืนเพียงไม่กี่นัดเท่านั้นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูภาพรวมทั้งหมดกันอีกที จะได้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยว่าเหตุการณ์เล็ก ๆ ที่ชายแดน มันกลายมาเป็นสมรภูมิรบเต็มรูปแบบได้ยังไง สไลด์นี้แสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากครับ ลองดูสิครับ ในเวลาไม่ถึง 18 ชั่วโมง เหตุการณ์ได้เปลี่ยนจากการปะทะกันเฉพาะจุดด้วยปืนเล็ก กลายเป็นการสู้รบในวงกว้าง ที่มีทั้งปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศ ความสูญเสียจากแค่ทหารบาดเจ็บ 2 นาย กลายเป็นมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเพิ่มขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ จากที่เคยเป็นเรื่องของทหาร ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพลเรือน จนต้องมีการอพยพครั้งใหญ่ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสอนให้เรารู้เลยครับว่า สันติภาพในพื้นที่ชายแดนนั้นเปราะบางกว่าที่เราคิดว่าเยอะเลย จากประกายไฟเพียงจุดเดียว สามารถลุกลามกลายเป็นไฟสงครามที่โหมกระหน่ำได้ในชั่วข้ามคืน คำถามสำคัญที่เราต้องกลับไปขบคิดกันต่อก็คือ เราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ประกายไฟแบบนี้ถูกจุดขึ้นมาอีก